พระครูวินัยเป็นพระสงฆ์สูงอายุผู้เคร่งครัดในศีลและวินัยท่านมีกิจวัตรคือการนั่งภาวนาอยู่เสมอถึงแม้จะเป็นช่วงฤดูร้อนที่อากาศอบอ้าวก็ตาม กุฏิของท่านเก่ามากและมีพัดลมตัวเล็กๆเพียงตัวเดียวซึ่งเป็นสมบัติที่ท่านใช้มานานหลายปีพัดลมตัวนี้ส่งเสียงดังครืดคราดแต่ก็ยังช่วยให้ท่านคลายร้อนและมีสมาธิในการภาวนาได้ วันหนึ่งสามเณรระเหินซึ่งเป็นสามเณรวัยหนุ่มผู้มีนิสัยใจร้อนและไม่ระมัดระวังได้เดินชนสายไฟของพัดลมโดยไม่ตั้งใจพัดลมล้มลงใบพัดหักทันที สามเณรเหินตกใจมากเขารีบวิ่งไปหาพระครูวินัยเพื่อสารภาพด้วยความกลัวว่าท่านจะโกรธเพราะพัดลมตัวนี้เป็นสิ่งเดียวที่ช่วยท่านได้ในฤดูร้อน ท่านท่านครับกระผมขอโทษครับพัดลมของท่านสามเณรเหินพูดเสียงสั่น พระครูวินัยหยุดการภาวนาท่านมองดูพัดลมที่หักอยู่บนพื้นแล้วหันมามองสามเณรเหินที่ตัวสั่นด้วยความรู้สึกผิดท่านยิ้มอย่างเมตตาและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ไม่เป็นไรหรอก สามเณรน้อย สามเณรเหินแปลกใจมากแต่ท่านท่านคงจะร้อนมากนะครับถ้าไม่มีพัดลม พระครูวินัยค่อยๆชี้ไปที่หน้าอกของตนเองความร้อนจากพัดลมนั้นแม้จะเสียไปก็แค่ทำให้ร่างกายนี้ร้อนขึ้นท่านกล่าวแต่ความร้อนจากไฟโทสะความโกรธที่เกิดขึ้นในใจ มันร้อนและเผาผลาญยิ่งกว่าพัดลมที่เสียไปถึงร้อยเท่า พัดลมที่หักนี้เป็นโอกาสที่ดีที่อาตมาจะได้ฝึกขันติความอดทนและตรวจสอบดูว่าอาตมายังติดยึดอยู่กับความสบายกายหรือไม่การที่เจ้าชนพัดลมนี้ได้ช่วยให้พระครูได้เห็นความผิดพลาดในใจตนเองได้ชัดเจนขึ้นต่างหาก สามเณรเหินรู้สึกตื้นตันและสำนึกผิดอย่างสุดซึ่งเขาไม่เพียงแต่ได้รับการอภัยแต่ยังได้รับบทเรียนทางธรรมะอันล้ำค่าในเรื่องความอดทนและการเอาชนะความโกรธซึ่งเป็นสิ่งที่เย็นกว่าลมจากพัดลมใดๆ